โอเคครับคนเล็กก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาร์เมอร์นะครับวันนี้ก็นะครับเดี๋ยวพาไปรู้จักกับไอเทมหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางคนนะครับหรือว่ากลุ่มใหญ่ๆแหละที่เขารู้จักไปแล้วนะครับ ไอเทมเนี้ยนะครับมันสามารถเพิ่ม เอ เอฟ พี นะครับกับ เอ เค นะครับ เอ เอฟ เค นะครับออนไลน์นะครับได้ดีมากเลยนะครับก็คือแบบเวลาเรา ฟาร์มออฟไลน์ออนไลน์อะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็จะเร็วขึ้นนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่แค่นะครับสามสิบนาทีเท่านั้นนะครับต่อหนึ่งไอเทมเท่านั้นเนาะ ถามว่ามันเยอะไหมนะครับไม่เยอะนะ สามสิบนาทีต่อหนึ่งไอเทมนะครับก็ใช้เวลาค่อนข้างน้อยนะครับไอเทมนี้ก็มีชื่อว่าตัวนี้เลยนะครับ อ่ะมันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนนาฬิกานะครับ อ่ะอ่ะตัวนี้เลยนะครับ มันคือนะครับนาฬิกาเร่งสปีดนะครับสามารถนะครับทำ อี พี ได้นะครับ อย่ามาสารเลยนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับไปเร่งสปีดที่ เอ เอฟ เค ออนไลน์นะครับแล้วก็หนึ่งชิ้นเนี่ยสามารถอยู่ได้สามสิบนาทีนะครับ ทำให้ อี พี ของเราเนี่ยครับเพิ่มแบบทวีคูณได้เลยนะครับลองมาดูกันว่าถ้าเรากดใช้เนี่ยนะครับ แพ็กทูอะไรเนี่ยไม่เอาเนี่ย <laughs> อ่ะมันจะเพิ่มนะครับได้มากแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือหลักๆเลยนะเกมเนี่ยคือตอนที่พี่กด อี เอ็กซ์ พี ไปกับตอนที่ไม่กดอ่ะ มันแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะครับแล้วก็ พวกที่เล่นเป็นสายฟรีจ๋าๆก็พลังขึ้นแบบเยอะมากนำด้วย มันอยู่ที่แบบว่าเวลาเราเล่นนะครับก็คือแบบ เราอยู่กับมันนานแค่ไหนนะครับแล้วก็เราเนี่ย ใช้เวลากับมันนานเท่าไหร่อะไรประมาณนี้มากกว่านะเท่าที่แบบดูมาแต่ว่าในเรื่องของวัสดุต่างๆมันก็มีผลนะครับยิ่งการเติมเยอะก็ทำให้พลังขึ้นเยอะอันนั้นใช่นะครับแต่ว่าถ้ามุมมองใน อี เอ็กซ์ พี เนี่ยนะครับมันจะ อยู่กับการที่แบบเราอยู่กับมันมากแค่ไหนนะครับเราเติมเวลา สมาธิมากแค่ไหนในตอนออฟไลน์นะครับแล้วก็พวกการดันบอสต่างๆเนี่ยนะครับเราเก็บทุกตัวทุกเม็ดหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ผมไม่นะครับ <laughs> ผมไม่นะบางทีแบบไม่ค่อยมีเวลาก็ไม่ได้เก็บนะครับแต่ว่าก็จะมาทำสาระดีๆความรู้ที่อ่ะรู้มานะครับก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นเก่าผู้เล่นหัดเล่นต่างๆนะครับก็ขออ่ะเป็นสื่อนะครับในการพาผู้เล่นนะครับไปสู่นะครับ อ่ะจุดหมายปลายทางแล้วกันนะครับ ไปกันเลยนะครับตอนนี้เรามีนะครับ เอ เอฟ เค เนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบหกนาทีนะครับแต่ว่าผมจะแบ่งไปห้าห้าเนาะแบ่งช้อยไปนะครับ เราจะไปแบบปกติเลยเนี่ยคือห้านาทีนะครับแล้วก็ ไปอีกห้านาทีคือการกดนาฬิกานะครับลองดูว่าตอนกดกับไม่กดความต่างมันต่างกันกี่เลเวลนะครับไปก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยว เราจะลงดันด่านเดียวกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเปรียบเนาะด่านนี้ก็คือสามหกศูนย์นะครับ ขึ้นคำว่าครั้งก่อนนะอันนี้คือกดไปเลย อ่าลองดูห้านาทีนะครับเราเริ่มตั้งแต่สิบหกสิบนะครับ ไป แล้วผมต้องไปจบกี่นาทีเนี่ย สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดสิบ ใช่สิบเอ็ดสิบเราต้องจบที่สิบเอ็ดสิบเว้ยนะครับเดี๋ยวรอ เวลาเหลือสิบเอ็ดสิบปุ๊บเรา สรุปผลกันเลยครับแล้วก็กดออกเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ก็รอนะครับอ่ะฮีโร่มัน attack monster ไปก่อนนะครับ คือเกมเนี่ยนะครับเรามาคุยกันเกริ่นๆก่อนดีกว่าทุกคนนะว่าเดี๋ยวให้ฮีโร่มันตีไป คือผม ประเมินไอ้พวกกระแสของมือถือครับก็คือแบบ เหมือนมัน drop ลงนะ drop ลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยบูมเลยนะบูมอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยเหลือผู้เล่นที่เล่นอยู่อ่ะเพียงประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับหายไปค่อนข้างเยอะนะ หายไปแบบว่าเกินครึ่งอ่ะหายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ อะไรประมาณนั้นหรือห้าสิบกว่านะคือเริ่มตั้งแต่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอ่ะนะครับคือหายไปเยอะจัดนะครับ ด้วยที่มันเป็น โมบ้า ที่ไม่ค่อยมีสังคมนะครับในการพูดคุยนะครับ อ่าในการแบบ ด่ากันทะเลาะกันอะไรประมาณนี้คือมันจะไม่ค่อยมีผู้เล่นที่เติมเยอะนะครับแล้วก็ มันจะเหมือนแบบว่าไม่มีแรงบันดาลใจในการเติมเงินเยอะในการเล่นตลอดเวลาในการเข้ามาหาประเด็นในการเข้ามาหาสังคมนะครับมันก็ค่อยๆหายไปนะครับ ไม่เหมือนกับยุคก่อนๆนะครับที่เราเล่น เอ็ม ยู สยาม เอ็ม ยู iPad อะไรต่างๆถ้าทันนะ ถ้าผู้เล่นใหม่ทันนะครับถ้าเป็นยุคเก่านะผมเชื่อว่าทันนะครับพวก เอ็ม ยู สยามนี่คือแบบ ยุคสมัยผมนี่แบบอยู่อ่าประถมได้นะประถมมัธยมนะช่วงนั้นคือก๊อตจัดเลยนะครับก็คือแบบร้านเกมอะไรอย่างนี้นะเป็นยุคนั้นเลยนะครับก็คือ เป็น เอ็ม ยู ที่สนุกมากครับเป็นภาค พี ซี นะครับก็ บอกเลยว่าของเติมเนี่ยไม่กี่บาทเราก็เก่งนะครับก็คือยุคนั้นรู้สึกว่าเติมไปแค่พันห้านี้ก็คือตึงตัวแตกแล้วนะครับของ iPad นะ เติมชุดนะครับทำปีกทำ วี นะครับบอกเลยว่าแค่นี้ก็กดกันไม่ลงแล้วนะครับแต่ว่าเป็นเกมมือถือยุคนี้นะครับเป็นสไตล์ โมบ้า เนี่ยบอกเลยว่าเติมกันขี้แตกหลักแสนแม่งก็ยังไม่เก่งนะครับ คือเป็นอะไรที่แบบเติมเยอะมากนะครับก็คือแบบเยอะจริงอะไรจริงเลยนะครับ แต่ความสนุกจะถามว่ามันเท่ากับ พี ซี ไหมนะครับต้องบอกตามความเป็นจริงว่าไม่นะครับ แต่สิ่งที่เราได้นะครับมากกว่าการเล่นใน พี ซี คือนะครับการพกพาสะดวกครับ อ่าการพกพาสะดวกนะครับการ เข้าไปสื่อกับสังคมได้ตลอดเวลาการเข้าไปฟาร์มได้นะครับแบบไม่มีข้อจำกัดนะครับเมื่อว่างยกมือถือมากดเปิดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นใน พี ซี นี่คือแบบภาพชัดกว่านะครับ แล้วก็ผู้เล่นเยอะกว่ากระแสนิยมดีกว่านะครับ แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบั๊กต่างๆ ซึ่งทำได้ดีกว่ามือถือแน่นอนนะครับ มาตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบสอง นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรออยู่ สิบเอ็ด นาทีนะครับ สิบเอ็ด นาที สิบ วิเรา stop เลยแล้วเราออกเลยนะครับ ลองดู อี พี แล้วทุกคนลองดูนะ มันเริ่มแต่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ปะ ผมก็ลืมดูตรงนี้นะ เพื่อนๆก็ลองดูขีดด้านล่างแล้วกันนะครับ ตอนที่ผมเริ่มกดเข้ามานะ ว่ามันได้เยอะแค่ไหนนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเริ่มประมาณ เจ็ดสิบสี่ นี่แหละนะครับ ก็คือมันจะขึ้นถึงหนึ่งเลเวลไหม คือมันไม่มีทางหรอกไอ้ผมจับเวลาห้านาทีแล้วให้มันขึ้นเป็นเลเวลอะครับ มันเริ่มมาจากเจ็ดสิบสี่เนาะ มาลองดูว่ามันขึ้นเยอะแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ขีดเขียวมันก็ค่อยๆกระดึ๊บไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็สิบสอง สิบแล้วเหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราจะสรุปผลกัน อ่า สรุปผลเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ที่รับชมตอนที่ผมกดเข้าดันตอนแรกเลยนะครับ ตั้งแต่วิแรกเนี่ย ลองดูว่าเทรนมันนะครับ ขีดเขียวด้านล่างเนี่ย มันเริ่มจากจุดไหนไปจนถึงจุดไหนนะครับ แล้วเราไปกดนาฬิกาดูนะครับ ลองดูว่าไอ้ขีดเขียวที่มันกระดึบเนี่ย มันกระดึบเร็วขึ้นไหมนะครับ จะได้เห็นผลนะครับ บางคนมีไอเทมไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงนะครับ พี่ผมกดใช้ไม่ได้ก็จะได้ใช้ได้กันเนาะ ครับ อ่ะ แต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเก่งกว่าผมไปค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะครับ เพราะว่าผมเองก็พยายามจะหาสาระความรู้มาให้มากกว่านะครับ อาจจะไม่ได้ทำตัวแข่งกับใครนะ คือถ้าเป็นภาคก่อนหน้าใน Assumption เนี่ย อันนี้คือทำตัวสู้ใช่นะครับ แต่ว่าภาคนี้มันรู้สึกกระแสสังคมเงียบๆหน่อยนะครับ ก็ขอมาแนะนำในเชิงความรู้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอมิวมาภาคใหม่มานะครับ ถ้าดีเหมือน iPad นะครับ เอ้ยไม่ใช่ iPad ดิ Assumption นะครับ ถ้าดีเหมือน Assumption เหมือน เอ็ม ยู Classic พี่จัดเลยเป็นแสนนะครับ มาตอนนี้จะหมดแล้ว สิบเอ็ด นะครับ สิบเจ็ด และ สิบหก แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดออกผลสรุปกันนะครับ แต่ว่ามันก็ อุ๊ย อย่าเพิ่ง stop ติดหน้าจอ โอเค สิบ แล้ว กด stop เลย ออก อ่ะ เริ่มจาก เจ็ดสิบสี่ ใช่ปะ ที่เราเริ่มไปนะครับ ตอนนี้มันก็อยู่ที่ อ่า เจ็ดสิบสี่ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลเวล นะครับ สามห้าเก้า ผมก็ยังอยู่ สามห้าเก้า เหมือนเดิมนะ เลเวล เนี่ยนะครับ เราเริ่มมาประมาณนี้ สามห้าเก้า ตอนแรกๆอ่ะมันเริ่ม มันน่าจะเริ่มอยู่ที่จุดแบบ ต้นๆนะ ตรงหลอด หลอดแดงครับทุกคนนะครับ แล้วมันก็มาถึงแบบปลายๆแล้วนะครับ ก็คือแบบกระดึบมาเหมือนจะเยอะนะ ไปเดี๋ยวรอบนี้เราจะกดนะครับ ไอเทมดูนะครับ ลองดูว่ามันจะ พุ่งเร็วแค่ไหนนะ อี พี ลองดูนะ ก็คือแค่เรามองหลอดสี อ่า ด้านล่างครับ สีฟ้าเนี่ย ก็คือถ้ามันกระดึบเร็วอ่ะ ไอตัวสีเขียวอะ ด้านล่างเห็นปะ เออนะ สีฟ้าสีเขียวตอนนี้งงหมดแล้วนะครับ ก็คือถ้ามันแบบว่ากระดึบเร็วขึ้นอ่ะ แปลว่าชัวร์นะครับ เราได้ดีขึ้นแน่นอน อ่ะ กดแล้ว ตอนนี้เหลือสี่ชิ้น แล้วลองไปดูกันนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือบัฟ อ่าในส่วนของ เอ เอฟ เค เห็นปะล่างสุดเลยเหลือ ยี่สิบเก้าจุดห้าสอง แล้วต้องรีบไปนะครับ จริงๆผมเองไม่ควรกดตอนนี้นะเพราะว่าเวลาผมมันมีแค่สิบหกนะ แล้วก็มันจับเวลาสามสิบนาทีแปลว่าผมจะเสียฟรีไปนะครับ อันนี้คือครั้งก่อนไม่ใช่อันนี้โอ้โหพระเจ้ามือลั่น เราต้องออกไปเข้าวันเก่านะออกออกออกเร็วเร็วเลย มาลองดูว่ามันจะพุ่งเร็วกว่าเดิมไหมก็คือแค่นี้แหละนะครับที่ อยากให้เพื่อนๆได้นะครับสัมผัสแล้วก็ได้เห็นว่าไอเทมตัวเนี้ยมันใช้ยังไงนะครับ ครั้งก่อนอันนี้ไม่ใช่นะครับตอนแรกผมไปนี่พันเจ็ดโอเคจำได้ monster ตัวเล็กๆสีทอง ก็คืออยากให้ให้ใช้เป็นนะครับอ่าลองดูตอนนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่ห้า ยี่สิบสอง อืม ต้องเหลือทิ้งไว้ยี่สิบสองวิอะทุกคนนะ ตอนเนี้ย สิบเอ็ด เอ เอฟ เค เรื่องสปีด อืม มาลองดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าแหลกดิ อย่าแหลกดิ นี่คือปัญหาหนึ่งที่ผมแบบไม่ค่อยชอบมันเลยนะครับเพราะว่า ขนาดเล่นอยู่ใน iPhone นะครับมันก็ยังกระตุกอะคือเกมแบบ แอนิเมชันแบบหนักอึ้งมากนะครับ จะถามว่ามันได้สวยขนาดนั้นไหมต้องบอกความจริงว่าไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะคือแบบ แต่ว่าแบบทำคุณภาพเกมมาได้แบบกระตุกมากเลยนะครับ ความลื่นแบบว่าไม่ค่อยลื่นเลยนะครับ ขนาดบางทีเล่นอยู่ใน iPad เองอะนะครับคือความแรงแม่งก็แรงจัดๆแล้วนะครับก็คือแบบยังมีกระตุกนะครับมีบั๊กมีกระตุกอันนี้คือไม่ดีเลยแย่จัดนะ อ่ะเรามาดูกันนะครับตอนแรกมันมีสิบหกวิใช่ไหมเออไม่ใช่สิบหกวิสิบหกนาทีนะครับ แล้วคราวเนี้ยเราใช้ไปประมาณห้านาทีเนาะ แล้วพอผมกดเร่งเวลามาแล้วครับก็คือเวลามันเหลืออยู่ประมาณห้านาทีสังเกตไหมจริงๆมันต้องเหลือสิบเอ็ดเนาะ แปลว่านาฬิกาครับมันถูก มันถูกแบบว่าลดนะครับลงนะลดลงครึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แปลว่าถ้าเราฟาร์มห้านาทีของรอบเนี้ยนะครับแปลว่าเราเนี่ย จะได้พีเยอะขึ้นอย่างแน่นอนคือมันไปเร็วแล้วมันสามารถที่จะ ช่วยเวลาในการลง dungeon เนี่ย สั้นลง อ่ะพอเข้าใจปะ ทำไมผมต้องบอกว่ามันได้เยอะขึ้นนะครับก็คือนะครับ ในส่วนของการฟาร์มเนี่ยนะครับมันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับที่ต้องลดลงนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดอ่า damage เพิ่ม damage ช่วยต่างๆนะครับแต่พี่ลองดูให้นะครับลองกดให้อ่าอย่างเช่นน้ำยาตัวเนี้ย ซึ่งบางครั้งมันอยู่ได้สามสิบนาทีนะครับ แต่พอเราฟาร์มไปครับเกินนะครับสามสิบนาทีหรือว่า มี วี ไอ พี นะครับสามารถเก็บเหรียญได้เพิ่มนะครับแล้วก็ อ่าลง เอ เอฟ เค ได้นานขึ้นนะครับมันก็จะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ตัวนั้นได้นะครับ แล้วก็นาฬิกาตัวเนี้ยมันก็ทำให้เราฟาร์มเร็วยิ่งขึ้นตรงที่ว่าลดเวลานะครับลงนะครับทำให้เราจบดันได้เร็ว มีเวลาไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ ส่วนเอฟเฟกต์ buff ต่างๆที่เรามีก็จะใช้ได้คุ้มค่ามากขึ้นนะครับในช่วงเวลานั้นๆเนาะ อ่าตัวนี้ก็คือเห็นหลอดสีเขียวมันเพิ่มแบบ เร็วมากเลยนะครับ ข้อดีของการกดก็ประมาณนี้ทุกคนก็คือแบบหลังจากที่เราใช้เนี่ยเราก็มีเวลาไปทำอะไรได้อีกเยอะนะครับเพราะว่าจากดันที่ลงสามสิบนาทีเนี่ยมันถูกตอนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเหลือเพียงแค่สิบห้านาทีนะครับ แต่สิบห้านาทีของเราครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเวลามันหายไปสิบห้านะคือเขาทบเวลาใส่กันหารสอง ซึ่ง อี พี เนี่ยมันก็จะคูณสองให้เราเช่นกันแปลว่าเราจะได้ อี พี อ่าเท่าเดิมนะครับ อี พี เท่าเดิมแต่เวลาเนี่ยรวดเร็วขึ้น นะครับ แต่เราจะได้ผลพลอยได้จาก อี พี เพิ่มขึ้นเล็กน้อยในส่วนของการมี buff นะครับ buff จำกัดนะครับให้อยู่ในประมาณสามสิบนาทีอะไรประมาณนี้บางตัวนะครับบางตัวมันอยู่อาจอยู่ได้แค่ สิบห้านาทีก็หมดไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยอยู่ในขอบเวลาของการมี buff นะครับอยู่ได้นะ อ่ะไปนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาเราลง dungeon เนี่ยเราโดนบอสตีใช่ไหมปกติแล้วลงสามสิบนาทีเนี่ยเราจะหลับเลยแล้วก็ไปเกิดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่สำคัญเลยสิบห้านาทีถ้าเรามั่นใจว่าเรายืนกับบอสไหว มันไม่ตายแน่นอนครับ อ่าเวลาถูกพับพับครึ่งหารสองมาจากสามสิบเหลือสิบห้าถ้าคุณบอกว่าสามสิบคุณตายนะครับแปลว่าสิบห้านาทีคุณต้องไม่ตายคุณต้องเหลือเลือดประมาณครึ่งหลอดหรือปิ่มๆคุณจะอยู่รอด แปลว่าจากสามสิบคุณล่วงพับห้าหารสองเวลาที่คุณลง เอ เอฟ เค เหลือ สิบห้าเท่ากับคุณเหลือเลือดครึ่งหลอดหรือปิ่มๆเท่ากับเราได้ อี พี Monster ที่เยอะขึ้น อ่าอารมณ์คุณแทบยืนไม่ไหวนะครับแปลว่า monster เนี่ยยิ่งตีแรงมันยิ่งให้ อี พี เราสูงขึ้นนะครับอะไรประมาณนั้นเลย แต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่นะครับเพราะว่า อี พี มันก็ได้จาก monster ที่เก่งขึ้นนั่นแหละนะครับ มาตอนนี้เริ่มจากห้าสิบเก้านะครับตอนนี้ขยับมาเป็นหกสิบแล้วแล้วก็ไปปลายหลอดจะพุ่งหน้านะครับมุ่งไปแบบว่า หกสิบเอ็ดแล้วนะครับ โอ้โหแบบเต็มหลอดจัดเลยเริ่มตั้งแต่ประมาณหลอดฟ้านะ ตอนแรกมันอยู่ตรงขีดมานาไปปลายเนาะก็คือแบบเพิ่มขึ้นมาแบบ เหมือนได้หลอดนึงอะนะครับ อ่ะเหลือยี่สิบเดี๋ยวผมตีให้หมดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเห็นภาพแล้ว ก็คือนะครับมันเหมือนที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้แหละนะครับในการลดเวลานะครับในการแบบ ใช้ buff ให้คุ้มค่าขึ้นนะครับการลง monster ให้เลือดเรานะครับไม่หมด เราไม่ต้องมานั่งดูจอมากนะครับไม่งั้นเราต้องนั่งเฝ้ามันนะ แต่ว่าถ้าเราใช้ buff ตัวนี้ก็อาจจะประหยัดเวลาอื่นๆได้ค่อนข้างดีนะครับเราก็สามารถเดินไปทำนู่นนี่นั่นได้ปกตินะครับแล้วก็ให้ มือถือของเรากับเจ้าตัวเกมของเรานะครับมัน auto ไปให้เนาะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือข้อดีของนาฬิกาเร่งสปีดนะครับสำหรับเกม MU ดาบแห่งโลหิตนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับวันนี้ก็ พยายามจะหาสาระดีๆมาให้นะครับบางคนอาจจะถามพี่เข้ามาว่านาฬิกาใช้ยังไงนะครับอันนี้ก็มา อ่า เปิดให้ดูแล้วนะครับบางคนอาจจะไม่มีนะแต่ว่าเพื่อนเขามีแล้วเขาถามกันแล้วเขาเลเวลไม่ถึงสามสิบห้าเขาใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ มาทำให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเกี่ยวกับนาฬิกานะครับอาจจะเป็น ความรู้เล็กๆนะครับอาจจะไม่ใช่แบบยิ่งใหญ่ในการทำของไปต่อสู้กันต่างๆอันนี้ก็เป็นการใช้ ในส่วนของไอเทมมากกว่าเนาะ ยังไงก็นะครับฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหวังว่าคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย